ดีครับ เราจะมาเที่ยววัดสร่างโศก หรือวัดมอญ 200 ปีที่คลองด่านจังหวัดสมุทรปราการนะครับ วันนี้ตามมาโยมาเลย โยพาเที่ยววันนี้สายมูไม่ควรพลาดนะครับทุกคน ไปกันเลย
พอมาถึงพิกัดเลี้ยว น้องจีก็สั่งให้เลี้ยวเข้าวัดสร่างโศกเลยนะครับ วันนี้มาวันอาทิตย์ที่ 11 นะ เป็นวันหยุดยาวระหว่างวันแม่นะครับ ช่วงวันหยุดวันแม่รถก็จะเยอะหน่อยนะครับ วันนี้โยพาเที่ยววันนี้มาเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับสำหรับสายมูได้ยินข่าวลือจากโซเชียลนะครับ วันนี้ก็ตามโซเชียลกระแสโซเชียลบอกว่าวัดนี้ดี วัดนี้สายมูทุกคนมาแล้วเจอมนต์ดำของดำขอโชคขอลาภของานขอสิ่งต่างๆได้หมดเลยนะครับทุกคน วันนี้อโยก็เดินทางมาตามพิกัดอำเภอคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการนะครับ รถลาก็จะขยับช้าๆนะครับ ทางก็จะแคบนะครับ เป็นเลนสวน ใช้เวลาประมาณสักพักหนึ่งเราก็เดินทางเข้ามาถึงวัดแล้วนะครับทุกคน มองดูรอบๆนะครับ ข้างๆเราก็จะหาสถานที่จอดรถกันเลยนะครับ มองเข้าไปเห็นแล้วโอ้โหท้อเลยนะครับ สายมูสายบุญต่างๆ ต่างยืนรอคิวที่จะเข้าไปกราบสักการะและไปลอดเศียรของปู่ฤาษีนารอดนะครับทุกคน เราก็จะมุ่งตรงและเล็งหาที่จอดรถกันก่อนนะครับ สายบุญสายมูก็ต่างหาที่จอดรถได้และก็เดินเข้ามานะครับ ส่วนนโยวันนี้ยังหาไม่ได้นะครับ เราจะเลยไปข้ามสะพานไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เลยวัดไปอีกนะครับ เพื่อหาสถานที่จอดรถนะครับทุกคน วันนี้ก็จะดูแออัดนะครับ สะพานก็แคบมีทั้งการสร้างสะพานนะครับ สักพักหนึ่งเราได้ที่จอดรถแล้วครับ และก็ตามที่พี่ซาเล้งไปเลยนะครับ อันนี้เป็นการบริการรับส่งฟรีนะครับ จากทางวัดดูบรรยากาศการนั่งซาเล้งหรือรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนั่นเองนะครับ ทุกคนก็จะดูหวาดเสียวหน่อยนะครับ แต่ก็สนุกดีนะครับ พอใกล้จะถึงวัดกันแล้ว พี่เขาก็จะส่งเราเข้าวัดและเขาก็จะไปรับคนอื่นนะครับ ทุกคนถึงสถานที่จอดแล้ว โอ้โห เข้ามาก็ได้ยินเสียงประทัดจุดดังสนั่นเลยนะครับ แสดงว่ามีคนประสบความสำเร็จร่ำรวยปังๆมาแก้บนกันแน่นอนเลยนะครับอโยก็เล็งหาอยู่เข้ามาเป็นครั้งแรกนะครับ ว่าจะไปยังไง
มาต่อแถว เนี่ยหางแถว เป็นพันนะหรือมั้ง <laughs> วัดสร่างโศก วัดมอญ คลองด่าน
เรามาดูกันที่สายมูสายบุญต่างคนต่างยืนรอคิวเพื่อรับบัตรคิวก่อนนะครับทุกคนเราจะไปสักการะจุดที่หนึ่งแล้วค่อยจะได้รับบัตรคิวนะครับจะมี หลวงพ่อหรือพระอาจารย์จะคอยแจกบัตรคิวและก็จะมีพี่ๆหรือคณะกรรมการของวัดนะครับที่จะประกาศและให้ความสะดวกอำนวยความสะดวกให้สายมูสายบุญทั้งหลายนะครับเอาใจช่วยอ๋อลืมบอกไปนะครับถ้ามานี่เตรียมร่มมาด้วยนะครับกลางวันแดดมันร้อนมากร่มจะไม่มีนะครับแต่เราก็สู้ๆครับมาเพื่อสิ่งนี้นะครับพอได้ไปถึงจุดที่หนึ่งเราก็จะปิดทองจุดธูปจุดเทียนดอกไม้นะครับสักการะ ของเกจิแต่ละวัดต่างๆนะครับเกจิดังที่เขาปั้นรูปเหมือนแล้วก็ให้เราปิดทองสักการะของท่านขอพรนะครับพอมาที่อุโบสถชั้นที่สองเราก็มาต่อคิวรอรับบัตรคิวนะครับพอได้มาแล้ว
รอตั้งนานรอตั้งนาน
ไปสักการะที่อื่นหรือไปกินข้าวไปทานข้าวไปเคาะระฆัง บริเวณโบสถ์รอบๆนะครับ จะมีระฆังเป็นร้อยกว่าลูกนะครับเสียงดังสนั่นโหนี่อื้อไปหมดเลยนะครับทุกคนก็จะรอเวลานะครับหรือก็ไปหาน้องไข่ขอพรขอตัวเลขเด็ดๆที่ ศาลไอ้ไข่ได้เลยนะครับศาลไอ้ไข่ก็มี และก็มาที่ท้าวเวสสุวรรณก็พร้อมนะครับครบจบที่เดียวเลยนะครับสายมูและสายขอโชคขอลาภ มาที่วัดสร่างโศกนี่ได้ครบจบที่เดียวเลยนะครับเรารอเวลาที่จะเข้าไปในพิพิธภัณฑ์นะครับพอเขาเรียกแล้ว เราได้คิวที่625นะครับเขา เรียกเข้าไปใน พิพิธภัณฑ์แล้วเราก็เข้าไปในบรรยากาศนี่ก็ เขาจะอำนวยความสะดวกให้นะครับก็จุดแรกเลย เราก็จะไปเจิมหน้าผากนะครับแล้วก็ชมพิพิธภัณฑ์คือ เครื่องรางของต่างๆโบราณสมัย200กว่าปีนะครับวัดนี้สร้างมาแล้ว267 ปีนะครับทุกคนเป็นวัด เกี่ยวกับ ของเก่าของโบราณนี่บอกเลย และเราก็มารอท้าวเทพทันใจนะครับเทพทันใจรอคิวเพื่อจะเจิมหน้าผากจากเทพทันใจและก็มาที่จุดนี้นะครับจุดนี้ที่จะเป็น signature ไปเลยก็ว่าได้นะครับพระพุทธรูป 200-300 องค์นะครับหรือเป็นพันนะครับนับไม่ไหวเลยนะครับจุดนี้เป็นจุดขอพรนะครับทุกคน เป็นขอพรขอโชคขอลาภ โยก็บอกไม่ถูกนะครับ พระองค์ไหนพระพุทธรูปปางไหน และก็จะมีชั้นสองนะครับ ขึ้นไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุนะครับ วันนี้ก็มีเป็นร้อยเป็นพันนะครับ ไม่สามารถบรรยายบอกได้ว่าเป็นบรม สารีริกธาตุของใครบ้างนะครับ ทุกคนเยอะแยะไปหมดเลยประดับประดาด้วยไฟระยิบระยับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับอโยก็ หามุมสวยๆเก็บภาพมาฝากทุกคนนะครับ ทุกคนอยากให้ไปดูกับตาตัวเองนะครับ ความสวยงามของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ ของวัดสว่างโศกนะครับ ที่คลองด่านนะครับ และก็ได้ ลอดใต้ฐานพระบรมริกธาตุนะครับ ทุกคน3รอบนะครับ บริเวณหน้าต่างด้านบนชั้น2ก็จะมองเห็นวิวทิวทัศน์เห็นอุโบสถนะครับของอีกฝั่งหนึ่งนะครับ กลับเข้ามาข้างในก็จะมีของโบราณของเก่าแก่นะครับ เพราะเป็นวัดโบราณนะครับ อีกฝั่งหนึ่งข้างด้านหลังก็จะติดกับแม่น้ำนะครับ เป็นคลองมอญชาวมอญมาอยู่ที่นี่กันเยอะเลยนะครับ แล้วก็จะมีพระพุทธรูปปางต่างๆ ให้ สักการะกันเลย เราก็ไม่หวาดไม่ไหวนะครับ ที่จะว่าสักการะตรงไหน ตรงไหนเป็นที่ อะไรก็จะมีคนแนะนำแหละครับ จะผูกแขนเจิมหน้าผาก พอเสร็จจากสักการะสารีริกธาตุด้านบนแล้วเราลงมาด้านล่างนะครับ ทุกคนเพื่อมายกพานหรือบายศรีเข้าหาพ่อแก่ลอดใต้เศียรพ่อแก่พ่อปู่ฤาษีนารอดนะครับ พอเราได้พานหรือบายศรีแล้วเรามารอคิวเข้า ลอดฐาน เศียรที่อันใหญ่มากเลยนะครับ ที่เคยเห็นมานะครับ ทุกคนเพื่อแก้มนต์ดำขอโชคขอลาภขอ พรต่างๆนะครับ ทุกคนเราก็รอคิวนะครับ คนก็ต่อคิวกันเยอะเลยทีเดียวครับ คณะกรรมการท่านก็บอกว่าให้ขยับให้เดินนะครับ วันนี้คนเยอะนะครับ ใต้ล่างฐานท่านก็จะมีของเก่าแก่โบราณ พอเสร็จแล้วเราก็ถ่ายรูปนะครับ เป็นที่ระลึก เป็นอันว่าเรามาที่นี่มามูแล้ววันนี้เราต้องประสบความสำเร็จนะครับ เราจะเดินทางกลับแล้วนะครับ ด้วยรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างซาเล้งเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนชมบรรยากาศไปเลยนะครับขากลับนะครับ ที่ซาเล้งเขาก็แนะนำให้ไปเที่ยววัดหลวงพ่อปานวัด ต่างๆ ที่อยู่แถวคลองด่านนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าอ้ายโยพาเที่ยวจะพาไปไหนฝากติดตามด้วยนะครับ ทุกคนครับ สวัสดีครับ